สำหรับโปรเจกต์พิเศษ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจที่ต้องการปั้นนางเอกใหม่เพื่อมารับบท 5 สาว 5 คาแรคเตอร์ที่มีสัมผัสพิเศษ กว่า 4 เดือนค่ะกับการค้นหาอย่างเข้มข้นทำให้ได้ 4 นางเอกใหม่ไอซ์กมลเนตรเรืองศรี วาวานิชรีโชคประจักษ์ แคทแคทลีนนิชารัตน์คริสซี่กฤษศิริสุขสวัสดิ์ และนางเอกที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีจ๊ะจิตตาภาแจ่มปฐม พร้อมเปิดตัวพระเอกลุยส์สกอตและเกรทวรินทร์ด้วยค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับ โอกาสนี้
ใช่ค่ะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เราต้องรีบคว้าไว้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
คงอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสค่ะ แล้วก็จะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ดีใจมากเลยค่ะเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตื่นเต้นเหมือนกัน ก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
จริงมันก็เป็นละครที่เรียกว่าครบรสอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าก็จะมีเรื่อง ของความรักในหลายรูปแบบนะคะ ความรักระหว่างผู้ชายผู้หญิง ความรักที่แนบแน่นมากระหว่างเพื่อน ระหว่างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นละครที่มีมุกตลกเยอะ มี comedy มีบู๊ แล้วก็มีเรื่องผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถือว่าครบมาก แล้วก็ มันเป็นการรวมตัวของ5 character ผู้หญิง 5 คน ซึ่งก็จะมีบุคลิกต่างกันไปค่ะ ก็ต้องลองดูว่าในละครจะเป็นยังไงนะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ทั้ง 4 สาวมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมการแสดงอย่างหนัก เพราะรู้ดีว่าทุกคนคาดหวังและอยากเห็นพวกเธอ เป็นสาวที่มีสัมผัสที่ 6 จริงๆ
เราก็ พยายามจะทำให้ทั้ง 4 คนเนี้ยเป็นที่ชื่นชอบของคนดูนะครับ แล้วก็เป็น นางเอกซึ่งประชาชนทุกๆคนรักและก็เอ็นดูอยากจะดู ทั้ง 4 คนเนี้ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นน้องจ๊ะซึ่งมาช่วยเป็นเหมือนเสาหลักให้กับน้องๆทั้ง 4 คน แล้วก็ช่วยในแง่การถ่ายทำด้วยนะครับ
The Sixth Sense เป็นเรื่องราวของหญิงสาว 5 คนที่สามารถสัมผัสวิญญาณด้วยสัมผัสพิเศษที่แตกต่างกัน จ้าจิตตภาแจ่มปฐมรับบทยานิน สัมผัสวิญญาณด้วยการเข้าฌานและหวังว่าสักวันจะได้พบรักแท้
เงินที่คุณหามาได้จากการโกงกินหรือการคอร์รัปชันมันเป็นเงินบาป มันไม่บริสุทธิ์
คลิซซี่กฤษศิริสุขสวัสดิ์รับบทเนสิตา สาวหวานชอบทำอาหารสัมผัสวิญญาณด้วยตา
เอามีดคืนพี่มา
วาวานิชรีโชคประจักษ์รับบทกันนา สาวหมวยน่ารัก การได้ยินเป็นสัมผัสพิเศษของเธอค่ะ ไอซ์กมลเนตรเรืองศรีรับบทสุคนธรสสาวห้าวหน้าใสสัมผัสพิเศษได้ถึงกลิ่นวิญญาณ แคทแคทเธอรีนนิชารัตน์มอร์สันรับบทกรรำพาสาวไฮโซเซ็กซี่เห็นอดีตด้วยการสัมผัสทางมือ
โตนักแสดงต้องใช้จินตนาการเยอะบางทีเป็นนักแสดงใหม่อายุบางคนก็14 15เขาต้องใช้ประสบการณ์เยอะเราต้องช่วยเขาเยอะพอสมควรทั้งในแง่การตัดต่อในแง่การแสดงออกมาแล้วเนี่ย ดีกว่าที่คิดเยอะครับ
ปิดท้ายวันนี้กับภาพตัวอย่าง The Sixth Sense ที่เอามาเรียกน้ำย่อยก่อนที่ละครจะลงจอค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากจะมีก็มีได้ มันคือพรสวรรค์ที่จัดสรรมาสู่บุคคลที่ถูกเลือกแล้วเท่านั้น แม้เราจะไม่ต้องการ และพยายามปฏิเสธมันสักเท่าใด ก็ไม่สามารถจะหนีพ้น มันมาพร้อมกับภารกิจอันยิ่งใหญ่
คุณคะ คุณอย่าเข้าไป คุณจะมีอันตราย ออกมาเดี๋ยวนี้ Yes! Yes! เอามีดคืนมานะ มันอันตราย หยุดนะมันไม่ใช่ของเล่น ใครก็ได้จับเด็กคนนั้นที เอามีดคืนพี่มา
ที่แท้แล้ว พวกเราคือผู้รับใช้ และผู้เสียสละ มิใช่ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์อันใดทั้งนั้น
แก้มมันดีมาก น่ารักที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าที่ในการช่วยเหลือ ปลดปล่อย นำพาพวกเขาให้พ้นทุกข์เป็นอิสระจากบ่วงพันธการใดๆในโลกนี้
พ่อของพี่เนี่ยอยากให้พี่กลับไปอยู่บ้านที่พี่เกิดที่ไหน ที่เชียงใหม่อ่ะ
คุณมันบ้าชัดๆไปซื้อไปเซิร์ฟมาแล้ว
เพื่อไปสู่โลกหน้าอันสุขสงบ ลูกชายคุณเขาอยากให้คุณหยุดทำบุญไปให้เขา เพราะเงินที่คุณหามาได้จากการโกงกินหรือการคอร์รัปชันมันเป็นเงินบาป มันไม่บริสุทธิ์
นักวิจารณ์แกไม่ใช่คน